สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยว Kenny จะพาเข้ามาอ่าชมป่าเนาะจ้านี่คือเป็นอ่าคล้ายๆอ่าป่าช้าอ่าสำหรับอ่าอ่าเอาแบบว่าเผาเนาะจ้าเพิ่นก็เอากระดูกมาไว้ในป่าแห่งนี้เนาะทุกคนเอิ้นว่ารวยไวเนาะทุกคน นี่เลยจ้า คือป่าเขาก็จะแบบว่า ทุกคนเห็นบ่ป่าใหญ่มากเนาะจ้านี่แหละจ้านี่เดี๋ยว Kenny จะย่างเข้าไปเนาะจ้าทุกคนนี่ บรรยากาศเนาะจ้ะเบิ่ง <laughs> วันนี้มืดฟ้ามืดฝนเนาะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะจ๊ะ <laughs> นี่แหละจ้านี่บรรยากาศเนาะจ้ะป่า แค่นี้ก็ผ่านบ่อยเนาะแต่ว่าก็บ่ได้เข้ามาจักเทื่อเนาะจ้ะทุกคน ผ่านมาบ่อยเนาะนี่เนาะเฮามาเบิ่งเนาะจ้ะอุ้ยทุกคนแบบว่า เออ นี่นะจ๊ะวันนี้มื้อฝนตกเนาะจ้ะก็เลยแบบเนาะนิดนึง นี่ละจ้ะบรรยากาศป่าเพิ่นก็จะเป็นแบบร่มรื่นเนาะทุกคนเบิ่งแหน่ต้นไม้ใหญ่สูงเนาะทุกคน เขาก็จะสะอาดอ๋อมี <laughs> มีราสเบอร์รี่ปลานำเด้อจ้ะทุกคนนี่ กินได้เด้อนี่ทุกคนกินได้บ่ลูกเล็กๆเนาะจ้ะเออ แบบหลายเด้อจ้ะเห็นบ่นี่ มีลูกแบล็คเบอร์รี่ด้วยเนาะบ่ได้เข้ามาเลยจ้ะไม่เคยได้เข้ามาเลย ผ่านอยู่ตลอดเนาะทุกคน นี่แหละจ้าเนาะเบิ่งต้นไม้ต้นนี้ก็แบบ สวยงามแฮงทุกคน เออ ร่มรื่นสดชื่นมากจ้า นี่นะจ้าเนาะก็เดี๋ยวจะบ่ย่างไปไกลปานใดเนาะจ้ะก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเดี๋ยว เบิ่งความร่มรื่นของป่าเงียบสงบแฮงได้จ้ะ <laughs> เป็นตามีเห็ดเนาะทุกคน <laughs> น่าจะมีเห็ดนะ แต่ Kenny ไม่ได้ นี่ต้นอะไรไม่รู้นี่แบบดอกเยอะคันกินได้ก็น่าจะเรียบเนาะจ้ะเห็นไหมทุกคนนี่เขาก็จะเขียนป้ายไว้เนาะทุกคนว่าเป็นสำหรับป่าช้าเนาะทุกคนให้ความสงบเนาะเพิ่นก็จะเปิดช่วงเวลาเท่าใดเท่าใดเนาะจ้ะทุกคนนี่แหละจ้ะก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเบิ่งบรรยากาศเพิ่นเนาะเบิ่งต้นไม้แบบสูงแฮงทุกคน ลมพัดมาเห็นบ่เขาเรียกเป็นป่าช้าเนาะทุกคน บรรยากาศแบบ What is that?
Uh, it says that uh, this will start in the summer of twenty twenty Moin, uh, of twenty twenty-five.
Moin. Ach so.
So uh, we just start new here.
อ๋อเพิ่นเพิ่งเพิ่นเพิ่งมีเนาะทุกคน น่าจะมีเห็ดเนาะทุกคนเห็นบ่ นี่แหละจ้า ทุกคนเขาก็มาย่างออกกำลังกายเป็นตามีเห็ดแฮงเนาะจ้ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนเนาะจ้ามาชมป่าในวันที่ฝนตกกันนิดนึงเนาะทุกคนก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้าที่มาแค่นี้เด้อจ้าเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า <laughs> สวัสดีจ้า
Did you?